ช่วงนี้ถ่ายแต่ละครครับผม แล้วก็มีงานอื่นๆเล็กน้อยอะไรเงี้ยก็ตอนนี้ถ่ายอยู่2เรื่องครับ แต่คิดว่าปีต้นปีหน้าน่าจะได้ดูเรื่องหนึ่งครับ แล้วก็กลางๆปีหรือว่าปลายๆปีก็ได้ดูอีกเรื่องหนึ่งก็เรื่องแรกน่าจะเป็นมาตาลดาครับใช่ครับให้ดูก่อน
ดาน่าจะได้
แล้วก็มีเรื่องโลกหมุนรอบเธอครับ
อืม
เป็นช่วงที่เหมือนกลับมาถ่ายละครช่วงของ
7 วันคิวแน่น
ครับ ใช่ก็เป็นอย่างนี้มาเรื่อยๆครับเรื่อยๆใช่
อ่า
แล้วก็
ทริปคนดีที่ไหนล่าสุดได้ไปลง สระว่ายน้ำกับเขาไหมคะ
อ๋อ อ๋อที่เขาไปสระว่ายน้ำกันรอบนั้นไม่ได้ไปด้วยครับไม่ได้ไปด้วย
เพราะว่า
ตอนนั้นคือเขาไปแล้วผมก็นี่แหละครับง่วนเชียงอยู่กับการถ่ายละคร
มันเฉียง
งดเสียงอดดูเลย
คิวเป็นยังไงคะตอนนี้ยังสามารถไปถ่ายได้อยู่ไหมหรือจะจบที่ EP ไหน
ตอนนี้ล่าสุดก็มีคิวถึงเที่ยงคืนมาแล้วครับใช่แบบเริ่มถ่ายเที่ยงคืนอะไรเงี้ยเริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้ว
คิวจะว่างกันช่วงนั้น
ปัญหาก็เกิดจากผมคนเดียวนี่แหละครับ
เออ
ผมต้องขอโทษด้วย
อะไรอย่าง
แขกรับเชิญที่จะต้องมาแบบ แต่เที่ยงคืนกับเราด้วยเหรอ
เออยังไงอ่ะเออ
ไม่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 ครับ
แล้ว
แขกรับเชิญเขาก็จะโอเคแต่ว่ามีอันที่แบบแทรกๆมาอะไรเงี้ย ตอนนี้ก็เริ่มต้นเที่ยงคืนแล้ว
วางไว้ไหมคะว่าจะซีซั่นนี้จะไว้กี่ EP ดีอะไรอย่างเงี้ย
ยังไม่ได้คุยกันครับว่าสรุปว่าจะวางกันไว้สักเท่าไหร่อะไรเงี้ย
คือมันต้องดูเรื่องอะไรเรื่องคิวเป็นหลัก
คิวเป็นหลัก
ก็คิวแหละคือจริงๆทุกคนมันก็ได้แหละครับใช่
เออ คือทุกคนมันก็ได้หมายถึงคนอื่น
ก็ยก
ติดที่เรา
ใช่ติดคือผมก็เกรงใจทั้งสองฝ่ายอะไรเงี้ยคือละครเราก็ไม่ได้อยากแบบไปขอมากอะไรเงี้ยครับแล้วคิวนั้นเราก็จำเป็นต้องมีอะไรเงี้ยครับแล้วมันก็มีงานอื่นๆอีกที่เราต้องขออะไรเงี้ยครับเราก็เลยแบบพยายาม
เออ
balance ให้มันดีที่สุด
รายได้มันคุ้มค่าเหนื่อยไหมรายการนั้น
ครับ ทำเอาความสุขครับ ไม่แน่ใจว่าคนดูมีความสุขไหมนะครับ
แต่คนทำมีความสุข
แต่ว่า
เดี๋ยวนะเรามีความสุขนะอยู่อย่างนั้นนะเนาะ
แต่มันก็ตลกดีนะเวลาอยู่ 5คนคือมันไม่ใช่แค่บรรยากาศตอนถ่ายไงหมายถึงว่าคือหลังถ่ายมันก็เหมือนกับเข้า
เออ
concept แบบเพื่อนมา hang out กันอะไรเงี้ย
อ่า
เหนื่อยกว่าถ่ายละครไหมคะ
เป็นอย่างนั้นได้ เหนื่อยกว่าครับถ้าไม่ได้หลับได้นอน
เดี๋ยวนะทำไมอ่ะ
เพราะว่ามันเล่นเต็มมากอ่ะ
มันเล่นแรงครับเลือดตกยางออกกันหมดนะครับ
ค่ะ
เออเพราะว่าบางเทปมีแบบตีแบบใช้อุปกรณ์
ใช่เจ็บนะครับ
แล้ว
เอ้ยเดี๋ยวนะเจ็บจริงใช่ไหม
ก็เลือกที่จะเล่นกันเอง
เจ็บเองครับอะไรนะ
เลือกที่จะเล่นกันเองแบบนั้น
ใช่เลือกที่จะเล่นกันเองครับ เป็นโรคจิต
คือมัน คือไม่ได้มีผิดคิวว่าแบบเอ้ยไม่ตี
ไม่มีครับคือตั้งใจ
อ๋อ
ตั้งใจให้เป็นแบบนั้นก็คือทำสนองนิดไม่ได้ว่าจะขาดทุนอะไรก็ช่างมัน
ตีกันแรง ใช่ครับก็เล่นเอาสนุกสนุกกันแหละ
แต่ว่ามี unseen เยอะมาก
แล้วคือพี่
ครับ
unseen
unseen ในรายการเหรอครับ
เซ็กซี่มีไหมคะ
อ๋อ ไม่มีไม่มีไม่มีครับไม่มี
ก็อดดูไปเลยสิคะ
โอ้โหครับผม
แต่
มีในละครหนังนะครับ
ช่วงนี้ก็คือถึงคิวจะแน่นแต่ก็มีความเติมความหวานนะคะ
ครับผมก็มี
คุณรู้ใช่ไหมคะ <laughs> ดูแล้ว
เมื่อคืนเกิดอะไรขึ้นคะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจ
ตอนแรกผมไม่รู้ว่าวันนี้มีนักข่าวด้วย
ถ้ารู้แล้วก็ต้องตอบว่า
ถ้ารู้ว่าตัวเองออกงานอยู่แล้ว
แต่ผมก็ลั่นไปแล้วอะไร แต่ก็
แต่ใจมันเรียกร้องยังไงคะ
เดี๋ยวยังไง
จริงๆผมเพิ่งมารู้มาตอนบ่ายๆนี่เองครับ แล้วผมก็คิดในใจว่าเอ๊ะผิดวันหรือเปล่าเนี่ย
เอาจริงๆมันถือว่าเป็นรูปคู่รูปแรก แม่โบใช่ไหม
ใช่ครับถือว่าเป็นรูปคู่รูปแรกครับรูปแรก
แต่ความ แต่ ความตั้งใจที่อยากจะลงคือ
จริงๆมันก็น่ารักดีคือหมายถึงว่าคือแบบได้มีโอกาสถ่ายกันแล้วก็ พอก่อนลงก็มันคือผมก็เห็นว่ามันน่ารักดีแหละเราก็เลยอยากจะลงไว้อะไรอย่างเงี้ย
อะไรที่ทำให้เจมรู้สึกว่าโอเครูปถ้าเปิดตัวด้วยรูปนี้อะไรอย่างเงี้ยเพราะถ้าพูดตรงๆคือเจมไม่เคยลงอะไร
อ๋อจริงๆมันนับว่าเป็นการเปิดตัวใช่ไหม
ถ้ามีหัวใจสีแดงขนาดนั้น
อย่าง official ไง
อ๋อ Official ก็ เออไม่รู้เหมือนกันนะแต่ว่าคือผมว่ามัน คือมันสบายใจด้วยแหละคือหมายถึงว่าในจุดที่แบบอยู่ตอนนี้ในทุกๆอย่างอะไรเงี้ยรู้สึกว่ามันโอเคที่แบบที่เราจะลงเล็กน้อยอะไรเงี้ย
เราบอกเขาก่อนไหมคะว่าจะลงรูปนี้
ก็ได้คุยครับก็บอกเขาก่อน
เขาเลือกไหมคะว่า
เขาชื่นใจนะ ฮั่นแน่
คิดนานไหม
เขาชื่นใจครับ
เดี๋ยวได้เลยนะ
คิดนานไหมแบบลังเลมีความลังเลไหมว่าแบบจะลงดีไหม
รอบนี้ก็ มีคิดบ้างครับแต่ว่าไม่ได้ลังเลขนาดนั้นว่าแบบ คือไม่ได้ถึงกับเด็ดดอกกุหลาบแบบลงไม่ลงอะไรเงี้ยไม่ถึงขนาดนั้น
ไอ้ที่คิดที่บอกว่า
คิดอะไรอะเออ
คิดหมายถึงอะไรอะคะ
หมายถึงว่า
หมายถึง
คิดว่าคิดที่จะลง
คิดนาน
อ๋อหมายถึงว่าคือ ในสมัยก่อน
ตอนที่พี่เจมลงเนี่ย
ไม่ไม่ใช่รูปเนี้ยเออ
รอบนี้รูปนี้เหรอ
เออ
ที่ถามว่าคิดทำไมเหรอ
บอกว่าใช่ที่บอกว่าคิดเหมือนกันว่าจะลงดีหรือไม่ลงดีหรืออะไร
เออ
อ๋อคือเราก็ไม่รู้ว่าลงไปแล้วมันจะเป็นยังไง feedback จะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยคือเราก็มีแบบคิดเผื่อทางนั้นไว้บ้างอะไรอย่างเงี้ย
แต่ก็ตัดสินใจที่จะลง
ใช่ใช่
แล้ว feedback ที่กลับมา
แสดง
แล้ว feedback ที่กลับมามันเป็นยังไงบ้าง
ลง story ไงเราก็เลยยังไม่ได้เห็นมากอะไร
แต่มันเป็น
ไปอ่านใน direct เดี๋ยวพี่เอาคอมเมนต์ที่ให้อ่าน
เออเอาไหม
เพจพี่
เห็นข่าวอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเมื่อกี้เจมพูดว่าเจมเพิ่งมา
เขาบอกว่า
ส่วน
รู้เนอะ
ส่วนใหญ่จะดีหรือไม่ดีครับเนี่ย
น่ารักเขาบอกว่าน่ารัก
น่ารัก
อ๋อขอบคุณมากครับ
อ๋อแสดงว่าพี่เลือกลงใน
ถ้าพี่
story เพื่อที่จะเลี่ยงคอมเมนต์ด้วยปะ
ไม่ถึงกับจะเลี่ยงหรอกแต่ว่าเราแค่แบบค่อยๆแบบว่าคือทำให้เราแบบทุกคนสบายใจกัน
ไม่แตกตื่นไม่แตก
ไม่แตกตื่นไม่แตกตื่น
แล้วหลังจากนี้จะเห็นบ่อย
ดูแบบน่ารักกุบกิบอะไรเงี้ย
อ่า
หลังจากนี้จะเห็นเพิ่มขึ้นไหมครับจะปล่อยมาอีกไหม
ก็ต้องรอดูวันและเวลาและโอกาส
อ่า
รูปคู่เยอะไหม
รูปคู่เยอะไหมเหรอ
อ่า
ที่มีในมือถือ
ไม่เยอะมากนะ
แต่ถ้าเปิดตัวด้วยรูปขนาดนี้แล้วอะรูปต่อไปมันต้องมันธรรมดาไม่ได้แล้วนะเจมส์
ไม่เยอะมากแต่ว่าก็เยอะ เฮ้ย คือยังไงมันต้องแบบไม่
กดดันปะ
ควงแขนควงแขน
ธรรมดาเลยเหรอ มันก็เป็นแบบธรรมดาก็ได้
อ๋อ
คือมันไม่จำเป็นนะต้องเปิดรูปนี้แล้วเปิดรูปธรรมดาไม่ได้
แต่ไม่ได้แบบเป็นวาระครบรอบอะไรสำคัญ
ไม่มีไม่มีครับคือ
ถ้า ค่ะ
ไม่ขอโทษครับไม่มีวาระสำคัญครับ
ถ้ากึ่งถามกึ่งแซวว่าแฟนผมน่ารักจังเลยครับไหม
อืม ใช่
แฟนผมน่ารักไหมคะ
เออ
ครับผม
มีไหมมีไหม
อะไรนะ
หมายถึงว่าอะไรนะครับ
เป็น feel แบบว่าแฟนผมน่ารักจังเลยครับมีไหมคะ
อ๋อ ก็มีนะครับ มีบ้างมีบ้างครับมีบ้าง
แต่ว่าเพลงของโบก็ใช้ได้
จริงจริง
เพลงของโบก็ใช้ได้ครับใช้ได้
จริงจริงๆเพื่อนเพื่อนมี direct มาแซว
ส่วนใหญ่
หมายถึงแบบคนที่แบบ
ไม่ได้เปิดอ่าน
ส่วนใหญ่
เปิดอ่านอยู่แล้วเนี่ย
เปิดอ่านบ้างครับ แต่ก็ส่วนใหญ่ก็ส่งแบบอีโมจิมาเล็กน้อยอะไรเงี้ย
อีโมจิเป็นแบบไหนอะคะ
ยิ้มบ้างไฟบ้างหัวใจบ้างอะไรเงี้ย
เดี๋ยวนะไฟใครส่งไฟคะ
ไม่รู้ว่าจะเผาผมหรืออะไร
ใคร
ก็อาจจะมีบ้าง
ขอเอ่ยชื่อหน่อยว่าใครเป็นคนส่งไฟให้คุณคะ
<chuckles>
ก็เชิงบวก
มีมี
เออนี่ไงเขาก็ชมว่าน่าร
เอาล่ะโดนแน่นอันต่อจากนี้โดนเผาคนดี
ก
ครับผม
ที่ไหนแฟนผมน่ารัก
ครับ โดนเผาแน่นอน
อ่ะจริงๆรูปนี้ส่งให้เขาเลือกก่อนไหมคะว่าเออเราจะลงรูปนี้หรือว่ามีหลายรูปที่ถ่ายมา
ก็ให้เขาดูก่อนว่าจะลงรูปไหนอะไรอย่างเงี้ยเขาจะได้แบบมั่นใจได้
ดูว่าเหมาะสมหรือดูว่าเขาสวย
ดูว่าเหมาะสมหรือดูเขาสวยคือ
อันนี้เขาเลือกอ่ะ
ก็ต้องดูที่เขาสวยไปก่อน
อ่า
รูปที่เราเลือกกับรูปที่เขาเลือกอันเดียวกันไหม
ผมบอกว่ารูปไหนก็ได้รูปไหนก็ได้ครับ
แล้วไม่มีรูปในใจหรอว่าแบบให้นะ
มันน่ารักทุกรูปเลยครับ
เออคือน่ารักหมายถึงอะไรหมายถึงรูปหรือหมายถึงเขา
อ่ะเดี๋ยวนะ
หมายถึงผม
เอ้ยเอาฉีก
เล่นเวชีกเล่นเวชีก
ฉีกทุกคนฉีก
เนี่ยหลายคนก็เดี๋ยวจะยกว่าเป็นคนข้างรักอีกไง
เล่นเวชีก อ๋อจะยกให้แล้วเหรอครับ
เออเอาไหมเอาไหมรับได้รับได้ไหม
โอ้ มาแบบเบา
รับไหมตำแหน่งนี้รับไหม
ๆรับได้หมดครับหรือว่าไม่รับก็ได้มาแบบกรุบกริบน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ย
คือแก๊งนี้คือเขาจะแบบไม่ธรรมดาใช่ไหม
เหลือพี่เกด
คนดีที่ไหนคือเวลาที่เขาจะต้องแบบเลเวลความข้างรักมันจะต้องยอมกันไม่ได้หรอ
เลย เออยอมกันได้นะผมแบบผมไม่ซีเรียสผมแบบ น่ารักอยู่ในใจ
ถ้า เออถ้าให้จัดลำดับเราจะอยู่ลำดับที่เท่าไหร่
ความคลั่งรักเหรอครับ
เออ
อืม ผมว่าก็ไม่น่าน้อยหน้าอยู่ ได้อยู่ก็ได้ครับ
เดี๋ยวนะ ไม่น่าน้อยหน้าคืออะไรสองคนแรกเขาก็น่า
คือไม่แน่ใจไงไม่แน่ใจว่าแบบแต่ละคนมันคลั่งรักขนาดไหน
เออ
คือถ้าเกิดผมไม่ที่โหลก็ผมก็นำได้อะไรเงี้ย
อ่ะปกติปีใหม่
ดูตามหน้างาน
มีทริปเที่ยวแบบปีนี้จะไปเที่ยวไหมคะ
ครับ ปีนี้ยังไม่ได้ plan เลยครับ
อืม
ตอนนี้พยายามเคลียร์คิวตอนสิ้นปีให้เสร็จเพราะว่างานเริ่มกลับมาแล้ว มันแน่นหน่อยครับ
คือคิวละคร
เอางานก่อน
ใช่ใช่คือมันมีงานอื่นด้วยครับแล้วก็มีงานละครด้วย
อ่ะถามเรื่องบ้านหน่อยสิ
ครับผม
บ้านเป็นยังไงคะเห็นว่ามันเลทล่า
มันไปถึงไหนแล้วคะ
ครับผมใช่
ยังไงคะ
ครับผมคือยังไงครับ
ที่โพสใน story เหมือนกัน
ก็
ทำไม
ครับ
มาพร้อมกันถอนหายใจคืออะไรคะ
มันก็ยากอยู่แหละครับ สำหรับบ้านนะใช่คือมันก็ใช้เวลาแหละครับแล้วก็มีแบบมีปัญหาอะไรทั่วไปคือก็เหมือนที่เขา spoil กันไว้แหละครับคือถ้าเกิดว่าทำบ้านก็ส่วนใหญ่ก็จะมากับบานแล้วก็ในเรื่องของ
บาน นาน
ราคาแล้วก็เวลาด้วยอะไรเงี้ยเวลาก็จะไปเรื่อยๆครับ
ของเจมนี่ไปเท่าไหร่ละคะความบานนะคะ
เวลา อ๋อบานก็
บานกับเวลาเนี่ย
เยอะเยอะเยอะอยู่ครับประมาณหนึ่ง
ทำบ้านไม่นานแน่นะวี
หัวจะปวดครับ
จริงๆจริงๆกำหนดมันจะต้องเสร็จเมื่อไหร่
ปวดจะปวด
จริงๆก็คิดไว้ว่าแบบ2 ปีอะไรเงี้ยครับ
มันเลยมาแล้ว
2 ปีกว่าแล้วครับ
กว่าเอง
เออแล้วต้องให้ limit ไหมคะว่าจะต้องเสร็จภายในเมื่อไหร่
ก็ limit คือผม limit ตั้งแต่แรกแล้วครับใช่
แต่มันไม่ได้
แต่มันก็เกิน limit มาตลอดครับ
ก็รอต่อไป
ก็ต้องรอต่อไปครับก็ค่อยๆทำตอนนี้
แต่ไม่เจอปัญหาแบบผู้รับเหมาโกงอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ครับ
ครับคือเจอหรือไม่เจอ
ครับเจอไม่เจอ
ไม่ได้เจอครับ